พี่ครับ พี่ใช่พี่ไมค์สกูไอดอลป่ะครับ
ต้องทำตัวตอแหลสร้างภาพไปวันๆถึงจะได้เป็นตัวแทนน่ะเหรอ
ลองคิดดูนะ ถ้าตัวแทนโรงเรียนอย่างมึงอะ โคตรด่าโรงเรียนตัวเองเนี่ย ครูเขายังจะเอามึงไปเป็นตัวแทนโรงเรียนอยู่ไหมอะ